พอใจผูกอยู่ในบุญ ใจจดจ่ออยู่ในบุญนะ กระแสบุญสายบุญมันเชื่อมกัน นะกระแสบุญสายบุญเชื่อมกัน พอเชื่อมมากๆเข้า มันก็มีความหนาแน่นมากเข้า มีพลังมากเข้า พอมีพลังมากเข้าความ เราจะปรารถนาอะไรก็จะสำเร็จได้ง่าย จะปรารถนาทรัพย์สมบัติปรารถนาให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เรานั่งทำภาวนาบ่อยๆ หรือจะทำอะไรเราก็หมั่นภาวนาบ่อยๆเนี่ย ทำบ่อยๆ พวกสายบุญเหล่านี้ก็จะเชื่อมถึงกัน พอเชื่อมถึงกันพระ ก็ ความสำเร็จก็บังเกิดขึ้นได้ง่าย วันนี้เห็นบุญที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาเนี่ย ที่ท่านทำบุญเทปูน เทฐานราก หรือว่าบุญเทียน หรือว่าบุญ บูชาเจดีย์ บุญบูชามาฆประทีป บุญถวายภัตตาหาร บุญใส่บาตร ทุกบุญทุกบุญเนี่ย ก็เห็นเป็นสาย เห็นเป็นสายมันเชื่อมกัน เห็นเป็นสายมันเชื่อมกัน เวลาที่ เล่าปกิณกธรรมหรือ เล่า หลังจากสวดมนต์เสร็จเนี่ย บางทีตั้งใจว่าจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าภาพที่เกิดขึ้น เวลาเล่าปกิณกธรรมเนี่ย เห็นเป็นภาพก่อน วันนี้ก็เห็นเป็นภาพเป็นสายบุญ สายบุญที่ท่านทั้งหลายได้ทำเห็นเป็นภาพว่า บุญทุกบุญจะเชื่อมถึงกัน เชื่อมถึงกันทำให้ ความ หนาแน่นของบุญหรือว่าบุญที่ท่านทั้งหลายได้ทำต่อเนื่อง แล้วก็นึกถึงบุญนี้บ่อยๆ นึกถึงบุญที่ตัวเองได้ทำบ่อยๆ ใจสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยได้สวดมนต์ ได้ทำบุญต่อเนื่องเนี่ย ตรงนี้แหละก็จะทำให้ กระแสของความบาป กระแส บาปมันเข้ามาไม่ได้ พอกระแสบาปเข้ามาไม่ได้ปั๊บเนี่ย เราก็จะมีความสำเร็จใจจะเป็นธาตุสำเร็จ